สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการกินหอยทากนะคะ นี่นะคะ แบบตอนแรกใช่ไหมตัวมันจะใหญ่มาก เขาบอกว่าเป็นหอยทากทะเลนะ เราก็จะกิน
Yeah, I told you 10 minutes ago.
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ เอาออกไม่ได้ อันนี้นะคะ แล้วก็จิ้มกับ จะมีน้ำจิ้มให้ แต่อันนี้มันจะเปรี้ยวๆ แล้วก็จิ้มมันจะมีอันเนี้ย เราก็ใส่ลงไป แต่เราก็กินนะคะ
No, no, no one cod.